นกเคยร้องเบิ้ลแต่พอถ่ายขนใหม่แล้วไม่เบิ้ล จะแก้ยังไง คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มนกริกนะครับ ก็มีน้องท่านหนึ่งนะครับ inbox มาถามผมว่าพี่หนุ่มนกผมเนี่ยขนที่แล้วมันร้องเบิ้ลอยู่ มันมีเพลงเบิ้ลอยู่ แต่พอถ่ายขนมาใหม่แล้วเนี่ยมันไม่เบิ้ล มันเป็นเพราะอะไรแล้วจะมีวิธีแก้ไขยังไง คลิปนี้นะครับผมก็เลยทำมาบอกเพื่อนๆนะครับที่มีนกเบิ้ลหรือใครที่ยังไม่มีนกเบิ้ลก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ฟังไว้ก่อนเนาะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนกเวลาถ้ามันมีเพลงเบิ้ลอยู่ เดี๋ยวมันก็ต้องเบิ้ล เพียงแต่ว่า ถ้าช่วงที่ถ่ายขนเนี่ย นกมันนะครับมันจะเงียบคือมันเป็นช่วงที่นก เรียกว่าระวังตัวถ่ายขนมันก็จะใช้ความสงบความเงียบของมันถ่ายขนเรื่อยๆ พอมันไม่ค่อยร้องมันช่วงถ่ายขนเป็นนกที่ เป็นช่วงที่นกเราอ่อนแอมันก็จะไม่ค่อยร้อง พอไม่ค่อยร้องเพลงเบิ้ลมันก็อาจจะเงียบๆไปใช่ไหมครับทีนี้พอถ่ายขนเต็มเนี่ย แล้ว นกมันไม่ค่อยได้ร้องอยู่อ่ะมันก็จะ ค่อยๆร้องเรื่อยๆนะครับจากที่ตอนที่มันถ่ายขนพอมันถ่ายขนเต็มสุขภาพมันสมบูรณ์ขนมันสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวมันก็จะร้องแต่ทีนี้เนี่ยไอเพลงเบิ้ลเนี่ย มันเป็นไปได้ พอเราไม่มีนกโยนเพลงหรือช่วงที่มันไม่ค่อยร้องเพลงเบิ้ลมันก็จะอาจจะหายไปได้ ดังนั้นนะครับวิธีที่จะแก้ไขก็คือ ถ้าเรามีนกเบิ้ลอยู่ในบ้าน นะครับก็ปล่อยให้มันโยนเพลงกัน ครับแต่ถ้าไม่มีกรณีที่ไม่มีเนี่ยอย่างแรกถ้าทำได้เลยก็คือเปิด YouTube เพลงเบิ้ลให้นกมันฟัง พอมันมีตัวโยนมีเพลงโยนกันเดี๋ยวมันจะเริ่มร้อง แต่การเปิด YouTube มันก็ไม่เหมือนธรรมชาติถูกไหมครับมันจะไม่มีอารมณ์ไม่เห็นหน้ากัน เสียงมันก็ไม่ธรรมชาติเอาง่ายๆบางทีนกมันก็อาจจะยังไม่เปิดก็ได้ ทีนี้วิธีที่ช่วยอย่างคือการเริ่มพานกเราไปเที่ยวครับ ไปเที่ยวนอกบ้าน พาไปบ้านที่มันมีเพลงเบิ้ล ไปเที่ยวโยนเพลงกับนกตัวอื่นบ้างเพราะส่วนใหญ่นะครับเวลา เราไปเที่ยวเนี่ยเราก็จะเจอทั้งนกเบิ้ลทั้งนกไม่เบิ้ล แต่ถ้าเราไปเจอเพลงเบิ้ลเดี๋ยวนกมันก็จะเริ่มร้องเบิ้ลเหมือนที่มันเคยร้อง เพียงแต่ว่าถ้าช่วงที่ถ่ายขนใหม่นกมันยังไม่สมบูรณ์ก็ต้องรอมันนิดนึงนะครับรอเวลามันนิดนึงเดี๋ยวพอเราพาไปเที่ยวบ่อยๆไปเจอนกเพลงเบิ้ลมันก็จะโยนเพลงกัน พอมันโยนเพลงกันนกเราก็จะกลับมาเบิ้ลเหมือนเดิมครับ ดังนั้นใจเย็นๆนะครับสำหรับคนที่ซื้อนกเบิ้ลมาแล้วพอมันถ่ายขนแล้วพอถ่ายขนใหม่แล้วมันยังไม่เบิ้ลเนี่ยด้วยร่างกายของมันด้วยขนของมันด้วยภาวะอารมณ์ของมันยังไม่เหมือนเดิมนะครับก็ต้องพามันเที่ยวพามันหาเพื่อนนะครับหรือเปิดเพลงเบิ้ลให้มันฟังไปก่อนเดี๋ยวสักพักมันก็จะกลับมาเบิ้ลเหมือนเดิมครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับปรับใช้กับนกของเราดูครับถ้าใช้แล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมหนุ่มนกลิกครับสวัสดีครับ